คนกิจนะครับสุสินธารานนท์เนี่ยก็ไปที่ DSI ตามหมายเรียกพยานที่เราได้มีการระบุให้ให้มีการสอบพี่เต้เรื่องคลิปวงจรปิดนะครับเรื่องกล้องวงจรปิดเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยพี่เต้เป็นคนเดียวที่ได้กล้องวงจรปิดจากภาคเอกชนมาแล้วก็ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแกก็ไม่ได้จากกล้องกรมทางหลวงชนบทมาซึ่งมันสามารถพิสูจน์ความจริงได้ว่า จากภาพวงจรกล้องวงจรปิดเนี่ยน้องแตงโมเนี่ยนะครับในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเจ็ด สิบเอ็ดนาทีเนี่ย น้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือแล้วนะครับเป็นไปตามที่เราได้ทำการสืบสวนมาสามปีที่ผ่านมาอันนี้ก็ปรากฏหลักฐานชัดเจนนะครับว่า น้องแตงโมเนี่ยหายไปจากเรือเนี่ยน่าจะหลังจากประมาณสักสามทุ่มกว่าไปแล้วเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ไม่ได้อยู่บนเรือตามที่มีพวกคนบนเรือกล่าวอ้างแล้วก็ตำรวจที่ทำคดีเนี่ยมีการแถลงข่าวแต่อย่างใดนะครับวันนี้ก็มันมันมันเป็นวันที่เราให้มาสอบปากคำเข้าสู่สำนวนการสอบสวนของ DSI ครับ
นี่ถือเป็นหลักฐานใหม่ไหมคะเพราะว่าภาพทั้งหมด
ก็ถ้ามันไม่มีน้องแตงโมอยู่บนเรือมันแสดงว่าสิ่งที่ตำรวจทำมาว่าตกเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่ ก็ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับแล้วใครเอาน้องแตงโมไปก่อนก่อนเวลาสี่ทุ่มนะครับอ่าสี่ทุ่มที่บอกครับนะ
ก็เนี่ยก็เชื่อเชื่อในมุมของตัวเองใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วแตงโมอาจจะไม่ได้อยู่
ไม่จริงๆแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตั้งแต่หลังจากสามทุ่มกว่าไปอยู่แล้วครับเพราะว่าเรามีหลักฐานตั้งแต่สามปีที่แล้วนะครับแต่ว่าทางตำรวจเขามีการบังคับพยานของเรานะครับให้ยืนยันว่าชี้รูปหกคนแต่เรายืนยันว่ามีห้านะครับซึ่งตำรวจก็ใช้ตำรวจจราจรในนครบาลนี่นะครับเป็นคนไปดูแลนะชื่อแกะนะชื่อแกะซึ่งเขาได้คุยกับเราด้วยแล้วเขาก็ยอมรับกับเราว่าเขา เขาดูเหมือนเราแต่ว่าเนื่องจากผู้ใหญ่ใน ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยก็คือให้ชี้เป็นหกคนซึ่งพยานเราไม่ยอมชี้จึงไม่ได้มาของถูกยัดคดีไปด้วยสองคดีนะครับ
โดนคดีอะไรไปบ้าง
ก็โดนคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา โดนโดนด้วยด้วยกระหมสองคดีนะครับ
แล้วก็ ยังมั่นใจไหมคะว่า DSI น่าจะรับเป็นคดีพิเศษแล้วค่ะ
ผมผมยังมั่นใจว่าหลังจากการสืบสวนสอบสวนเสร็จเนี่ย DSI จะรับเป็นคดีพิเศษเนาะแล้วก็ ผมเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ย <coughs> ตอนนี้เริ่มมีความชัดเจนขึ้นมา มาเรื่อยๆนะครับเราก็มีพยานเพิ่มเติมมาเรื่อยๆมีผู้ให้เบาะแสนะครับมากขึ้น แล้วก็ครั้งนี้ เป็นการรวมตัวของอผู้ที่ทำเป็นจิตอาสาเนาะทำเพื่อต้องการให้มีการปฏิรูประบบกฎหมายของเมืองไทยนะครับเราก็ได้มีทั้งอาจารย์ตินเข้ามาร่วมกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับแล้วก็ได้มีการเชิญอาจารย์โต้งนะครับมาร่วมกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์นะครับแล้วก็มีทั้งคุณหมอมีทั้งผู้เชี่ยวชาญอะไรต่างๆทุกแขนงเนี่ยนะครับเริ่มมารวมตัวกันมากขึ้นในการที่ต้องการให้มีการพิสูจน์ความจริงว่าน้องแตงโมนะครับไม่ได้เกิดจากความประมาทนะครับเป็นฆาตกรรมอำพรางแล้วก็ ต้องการให้เห็นการปฏิรูปของระบบกระบวนการยุติธรรมของบ้านเราสักทีนะครับถึงวันนี้ เริ่มมีผู้ผู้มี วิชาชีพต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมในการ นะครับในการพิสูจน์ความจริงเรื่องน้องแตงโมมากขึ้น
ก่อนหน้านี้มีส่วนที่แอบข่มขู่เรื่อง ซื้อแตงโมสี่
อะไรนะครับ
ที่มีการซื้อแตงโมสี่
เอายืนยันครับยืนยันว่ามีการเอาแตงโมไปขายจริงนะครับเราเรามีหลักฐานอยู่แล้วครับนะ
โดยคนในคนเรือ
มีมีคนบนเรือคนบนเรือไปขายนะครับอันนี้ยืนยัน
โดยที่แตงโมเองก็ไม่ได้รู้ตัวอะไร
แตงแตงโมไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ มันเป็นมันเป็นเรื่องของ ความสนุกสนานของพวกที่มีการเสพยาเนาะแล้วก็พวกเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็รู้แล้วครับเพราะว่าขณะนี้เป้าหมายของเราเนี่ยหลังจากวันที่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะวันที่สิบเจ็ดนะครับก็อยากจะบอกพี่ๆสื่อมวลชนเนาะบอกพี่น้องประชาชนว่า DSI เขาจะมีการจำลอง ภูมิศาสตร์ของของแม่น้ำเจ้าพระยาในวันที่สิบเจ็ดนะครับตามตามแผนที่เรากำหนดไว้นะครับนะก็จะมีการใช้เครื่องมือพิเศษนะครับมามาจำลองนะโดยเรือเรือที่ พูดง่ายว่าเป็นเหมือนกับของจริงในวันที่เกิดเหตุเลยนะครับ เราได้มีการซื้อกล้องนะครับที่ถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยมองเห็นเหมือนกลางวันเข้ามาเสริมเป็นเครื่องมือพิเศษโดยโดยผู้มีจิตอาสาเนี่ยส่งเข้ามาช่วยนะครับในในการดำเนินการเรื่องแตงโมเพิ่มขึ้นนะครับ
อันนี้คือเราเป็นเจ้าภาพในการจำลอง DSI
อ่า DSI เป็นเจ้าภาพครับตอนนี้ไม่ใช่เอกชนแล้วนะครับเป็น DSI เป็นเป็นเจ้าภาพเราเป็นเพียงแค่ผู้จัดหาอุปกรณ์จัดหาเรือให้ทาง DSI เขาดำเนินการตามตามการรายงานสืบสวนสอบสวนซึ่งขณะนี้ DSI เนี่ยได้ลงพื้นที่ไปสองครั้งแล้วนะครับที่จะมีการวางแผนในการจำลองต่างๆนะครับ
ส่วนตัวพี่อ่านมองว่าหลังจากจำลองแล้วหรือว่าผลจากการจำลองจะได้ตาม
มันมันยังไม่ใช่มัน <coughs> ต้องอย่างนี้ก่อนครับว่าเรายังมีพยานที่ต้องสืบอีกสามสี่สิบปากอะนะครับที่เกี่ยวข้องเนาะแล้วก็ มีผู้ให้ความร่วมมือกับกับ คนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ก็มีผู้ให้ความร่วมมือกับเราก็เราหลายคนแล้วเริ่มเริ่มติดต่อเข้ามาเนาะนะครับแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยก็เริ่มมาเจรจาต่อรองเสนอเงื่อนไขไม่เอาผิดกับตำรวจบางคนนะเพราะว่าขอให้เรายกเว้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราปฏิเสธไปนะครับ
ระดับผู้ใหญ่
ก็ผู้ใหญ่ก็ระดับเป็นหน้าห้องของผบตรเอาง่ายๆนะเป็นคนติดต่อ ทางพวกเรามาแต่เราปฏิเสธไปนะครับ
เพื่ออะไรคะต้องการอะไร
ก็เขาก็รู้อยู่แล้วว่าเขาต้องโดนนะครับว่าเขากระทำความผิดจริงนะครับแล้วก็เป็นตัวหลักในการทำคดีด้วยนะแต่ว่ามีมีมีคนประสานเรามาแต่ว่าเราปฏิเสธไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ
อันนี้เราพุ่งเอาผิดไปถึงอดีตผบตรนะคะที่
ก็ผมบอกแล้วไงว่าถึงใครเอาหมดนะครับไม่ว่าจะไม่ว่าจะถึงสว ไม่ว่าจะถึงลูกสวไม่ว่าจะถึงผบตรไม่ว่าจะถึงใครเอาหมดนะครับนะเพราะยืนยันเหมือนเดิมว่าไม่มีทางซื้อพวกเราได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องมาเจรจาทุกอย่างว่าไปตามกฎหมายเลยนะครับสามปีที่คุณกระทำกับผมหกคดีผมก็จะเอาทุกอย่างตรงไปตรงมาเนาะแล้วก็พิสูจน์ความจริงให้ได้ว่าน้องแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมให้พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับสำหรับคนบนเรือไม่ต้องเป็นห่วงนะ เดี๋ยวกรรมต้องตามทันอยู่แล้วนะครับผมยืนยันว่ากรรมตามทัน